ครับผมก็กราบสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้อง FC ทางช่อง YouTube บุญชนกฟาร์มร้อยเอ็ดทุกผู้ทุกคนครับ สวัสดีประจำช่วงเช้าๆของวันที่ 12 นะครับ 12 มิถุนา 2567 ครับผม ทางฟาร์มเฮาก็มีงัวแม่ลูกมาเปิดแบ่งอยู่ 2 ชุดนะครับ เป็นแม่ลูกเมียทั้งสองนะครับผม ก็คือเก่าครับ รายละเอียดในคลิปนะครับ งัวเฮาเป็นงัวส่งฟรี บ่มีมัดจำแม้แต่บาทเดียวนะครับผม เก็บเงินหน้าคอกทุกบาทนะครับ ซื้อกับเฮาก็สบายใจได้เลยครับผม เห็นโตงัวแล้วนะครับ งัวถึงมือท่านปลอดภัยแล้วค่อยได้จกเงินจ่ายกันนะครับ เข้าเรื่องกันเลยครับผม ที่เห็นอยู่นี่เป็นแม่ลูกเมียงัวลูกแรกนะครับ ส่วนสูงแม่อยู่ 132 33 ครับ ลูกสาวงามๆครับผมนี่ โบดทั้งแม่ทั้งลูกเลยนะครับผม เครื่องดำทั้งแม่ทั้งลูกนะครับ เชื่องพร้อมนะครับ เบิ่งลูกสาวเพิ่น มักคนนะครับ ผู้ใดมักงัวเชื่องๆ บ่ควรพลาดครับ แม่ก็จับจูงง่ายครับ ย่างนำก้นต่อยๆดีนะครับ มีตำหนิน้อยหนึ่งนะครับ คือมีฮอยลัมปีนะครับผม เคยเป็นลัมปีมาแล้วนะครับ แต่ว่าหายแล้วนะครับ เป็นตั้งแต่เป็นสาวพุ้นนะครับผม บ่มีตุ่มบ่มีหยังเลยนะครับ เฮาประกันให้หายเรียบร้อยนะครับ บ่ต้องไปกังวลนะครับ เลี้ยงไป จ่ายลูกงามๆพร้อมครับ เครื่องดำอีกต่างหากนะครับผม ผู้ใดมักงัวโบดทรงดีหมดนะครับ ทรงดี มาขายถึกๆครับมื้อนี้ 16,500 บาทนะครับ 16,500 บาท พร้อมส่งฟรีให้ 200 กิโลเมตรแรกครับผม นี่เบิ่งครับ ทรงงามๆเลยนะครับ จ่ายลูกเด็ดครับผม จ่ายลูกเด็ด ฮัลโหล เชื่อง ยืนงามๆนะแม่นะ นี่ นี่ครับ เบิ่งงามๆนะครับ จ่ายลูกย่นดีครับ ลูกสาวที่ประมาณ 2 เดือนกว่าๆนะครับ ถึง 3 บ่เกินนี้ครับ ชุดต่อไปนะครับ เป็นแม่ลูกเมียครับผม งัวหมาลูกสองนะครับ หมาลูกสอง ส่วนสูงแม่อยู่ 130 นะครับ งัวดูกหมู นี่นะครับ นี่ลูกสาวครับ น้ำนมดีแฮงครับแม่นี่ เบิ่งลูกสาวอยู่ประมาณเดือนหนึ่งนะครับ ประมาณเดือนหนึ่ง เบิ่งครับ นี่ลูกสาวครับผม น้อยๆนี่แข็งๆดีนะครับผม แข็งดี เบิ่งพุ่นนะ สวดทรงเพิ่น ตัวแม่นะครับ โคมนี่ไปในราคา 16,000 บาทนะครับ 16,000 บาทครับผม หรือท่านใดอยากยกไปครับ พิเศษเลยนะครับ งัวสี่โตเป็นตัวแม่ทั้งเบิดครับ ผมเอานำแค่ 29,000 บาทนะครับผม 29,000 บาทครับ พร้อมส่งฟรีให้ฮอดคอกนะครับผม มักโคมใดสนใจโคมใดนะครับ อยากยกหรือแยกครับ ปรึกษากันดีๆครับ ผู้ที่ซื้อผู้ที่เลี้ยงนะครับ ปรึกษากันดีๆ มักนำกันแล้วโทรมาครับ 0843211599 นะครับ พิกัดคอกเฮาตั้งอยู่บ้านดู่ใหญ่ ตำบลหนองแคน อำเภอปทุมรัตต์ จังหวัดร้อยเอ็ดครับผม เบิ่งครับแต่ละตัว ผู้ใดอยากได้งัวเชื่องไปเลี้ยงนะครับ บ่ควรพลาดเลย นั่งเล่นนำคนเข้าหาคนนะครับผม ว่าออเซาะเป็น นี่ครับ แยกโคมใหญ่ 16 16,500 นะครับ โคมหมูนี่ 16,000 ครับ แต่ยกไปแค่ 29,000 เท่านั้นครับ พร้อมส่งฟรีให้ 200 กิโลเมตรแรก ไกลกว่านั้นคันมันบ่ไกลกันจนน่าเกลียดนะครับ เฮากะบ่ได้เก็บเพิ่มหยังนะครับผม คันมันไกลกันครับอีหลี 250 โลบวกอะครับ เอาง่ายๆนะครับ กะซอยค่าน้ำมันกันนะครับผม เฮาบ่ได้เปิดพันหยังหลายเด้อครับผม บอกเลยนะครับ งัวราคาหมู่นี่ส่งฟรีให้ฮอดคอกอีกต่างหากนะครับ ประกันตำหนิให้ ขาถกขาถอนครับผม ดูกสวงสุดด่วนนะครับ หางดอกครับ เฮาประกันตำหนิให้นะครับ ชุดนี้เป็นไทยติดมันนะครับ ไทยติดมันหมดเลยนะครับผม ครับผม กะฝากไว้ส่ำนี้ครับ มื้อนี้นะครับ มักโคมใดสนใจโคมใดโทรมาครับ 0843211599 ครับผม สำหรับเช้านี้ฝากไว้ส่ำนี้ กราบสวัสดีครับ